วันนี้เดี๋ยวจอยจะพามาทัวร์อ่าที่จอยปลูกต้นไม้เอาไว้ ที่ของจอยตรงนี้ก็ประมาณสองงานครึ่งนะ เดี๋ยวจอยจะให้ดูต้นแรกเลยที่จอยปลูก อ่าต้นนี้เนาะมะม่วงนี่ คงจำกันได้ถ้าเกิดย้อนไปดูคลิปเก่าเนาะนี่ อ่ามะม่วงต้นนี้คือเป็นมะม่วงเสียบยอดนะ แต่ลืมไปแล้วว่าเป็นมะม่วงอะไร อ่าต้นต้นเขาที่ครั้งแรกที่จอยเอามานี่ ต้นเขาแค่นิดเดียวเองได้แค่ครึ่งนี่นี่โตเร็วมากเลยนะเนี่ย มะม่วงเสียบยอด ต่อไป อ่า อันนี้มาดูบ้านกัน <laughs> บ้านหลังน้อยคอยรัก อันนี้บ้านเก่าของแม่นะ เป็นไม้เก่า คือพ่อกับแม่จอยเนี่ยเขาสร้างบ้าน เขาไปเลื่อยไม้มา แล้วเมื่อสี่สิบปีที่แล้วอะแล้วก็เขาก็สร้างมา แล้วเขาก็ พอดีมันอยู่อีกที่หนึ่งที่เราเคยอยู่กัน เราเราก็เลยรื้อถอนแล้วเราก็เอามาปลูกเพื่อจะเก็บไม้มาให้มันผุเนาะ เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ที่จอยปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ ต้นนี้ก็โตเหมือนกัน มะม่วง คือต้นไม้ที่นี่คือจอยจะเอาเขาไว้ทำพันธุ์ เพราะว่าจอยมีที่อีกสิบไร่แต่จอยจะทำการเสียบยอดทำการอะไรที่จอยที่จะทำนั่นแหละ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจอยก็ปลูกไม่ห่างกันเท่าไหร่ เพราะว่าเราเอาไว้ทำพันธุ์ เดี๋ยวต้นนี้อีกต้นนึงลืมไปละ เขียวเสวยหรือยังไงนี่แหละ ดูใบแล้วเหมือนจะใช่ ไปเดี๋ยวมาดูกันอีก อันนี้ก็แตกยอดใหม่ดีดีแตกยอดใหม่ดีมากเลย คือหนึ่งปีเขาก็โตไวมากเลย ตอนที่เอามาต้นเขานิดเดียวเอง คิดว่าไม่คิดว่าจะโตขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูกันอีก คือหลายอย่างที่ที่จอยปลูกเอาไว้ อันนี้ อันนี้ก็ อ๋อ นี่ยังมีชื่ออยู่เลย เพชรบ้านลาด ราคาหนึ่งร้อยบาท <laughs> ดูซิใบยังเก็บไว้อยู่เลย ใบเก่า เขียนชื่อไว้ด้วย แล้ว อ่า ตรงนี้จากถนนนี้ไปตรงนู้นนะ อ่า แม่เขาก็ปลูกมะละกอเอาไว้นี่ เพราะปีที่แล้วมะละกอหากินยากมากเลย ปลูกแล้วไม่ค่อยได้กิน มันแล้งจัด ตรงนี้ก็จะเป็นมะกอ แล้วก็ขนุนเรานี่ ตอนที่เอามาก็ต้นนิดเดียว ถ้าย้อนกลับไปดูนี่ใบคือแบบโหลนมากเลย อันนี้เขาต้นใหญ่แล้ว ก็ภูมิใจเนาะ หญ้าอาจจะขึ้นรกไปหน่อย เพราะว่า เพราะว่าจอยจะทำเกษตรให้ไม่เหนื่อย ก็คือว่าเราแค่เอาต้นไม้มาปลูกแล้วเราก็ แค่แค่ทำให้เขาเตียนตรงโคน นอกนั้นจอยก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าหญ้ายังไงก็คุมดินอยู่แล้วเนาะ ก็คือ <laughs> เกษตรกรเขาก็เราไม่อยากเหนื่อยเอาง่ายๆ <laughs> ขี้เกียจ <laughs> อันนี้เป็นน้อยหน่าไร้เมล็ดจำได้ต้นนี้ เอ่อเห็นมีดอกอยู่นะ แต่ก็ร่วง เพราะว่าเป็นปีแรกของเขาไง อ่า ต้นนี้ก็เป็นนี่สูงแล้ว อันนี้อันนี้สูงมาก แล้วจอยก็ตัดเขา ตัดสองรอบแล้วเนี่ย เป็นน้อยหน่าไร้เมล็ดเรามีสองต้นนะ ตรงนู้นกับต้นนี้ แล้วแม่เขาก็เอามะละกอมาแซม แถบนี้ แล้วก็ต้นนี้จอยเอามาใหม่ มะม่วง ไม่ใช่มะม่วงกะล่อน มะม่วงอะไรวะ โบราณ <laughs> มะม่วงโบราณ มะม่วงแก้วโบราณ จะเพิ่งเอาลงได้ประมาณสักเดือนนึงได้ละ เนี่ย แค่นี้แหละ <laughs> แล้วก็ เดี๋ยวมาให้ดูน้อยหน่า อันนี้ฝ้ายเขียวเกษตรสองที่จอยตื่นเต้นเพราะว่าเราชอบลูกเขาแล้วก็ลูกเขาใหญ่ แล้วก็ปีนี้ <laughs> ติดลูกแล้วหนึ่งลูกมาดู เย้ ติดลูกเล็กๆ โอเค เดี๋ยวมาดูต้นนี้กันดูน้อยหน่าต้นนี้ คือเขาไม่โต เขาคงจะมีปัญหาระบบราก รากเขาคงจะเดินไม่ดีเนาะ แต่ว่าเขาก็ยังมีลูกให้เรานะเนี่ย พยายาม <laughs> ดูสิ อันนี้ก็มาปลูกใหม่ มะม่วงแก้วโบราณ อันนี้ทอดยอดละ เดี๋ยวไปดูไอ้น้อยหน่า น้อยหน่าที่แม่เขาปลูกแล้วก็ที่จอยปลูกปีที่แล้ว อันนี้น้อยหน่าบ้าน แม่เขาเพิ่งเอามาปลูกแซมหลังจากที่เราปลูกน้อยหน่าพวกนี้เนาะ นี่ฝ้ายเขียวเกษตรสอง มีลูกให้ชม อ่ะมีสองลูก อันนี้จอยจะตัดเขาตลอดนะ ตัดสองสามรอบละ พอถ้าเกิดเขา เขาต้นเขาอ่า ตรงกลางอ่ะ เขาขึ้นสูงอ่ะ เราก็จะตัด พอตัดปุ๊บเขาก็จะแตกพุ่มแบบนี้ เพราะว่าจอยต้องการให้เขาแตกพุ่มแล้วก็ต้องการที่จะให้เขามีกิ่งก้านเยอะๆ แล้วจอยก็จะทำการเสียบยอด แล้วก็อันนี้น้อยหน่าบ้าน ของแม่ที่เขาปลูกเนาะ ปีนี้ปีแรก อ่า ต้นน้อยหน่าประมาณปีครึ่งละ ต้นนี้เป็นน้อยหน่าบ้าน น้อยหน่าหนังธรรมดานี่แหละ มีหลายลูกเหมือนกันปีนี้ แต่ปีหน้าก็คงจะเยอะกว่านี้เนาะ เดี๋ยวให้หมดลูกแล้วเดี๋ยวเราจะทำการตัดกันอีก อันนี้ก็ฝ้ายเขียวเกษตรสอง เขาก็โตอยู่นะ แต่โตไม่ดีเท่ากับต้นนู้น แต่เราก็ตัดเขาสองรอบ จอก็ตัดเขาสองรอบเหมือนกัน อ่า อันนี้น้อยหน่าบ้าน ยิ่งตัดยิ่งแตก มาดูต้นนี้ก็มีลูก น้อยหน่าบ้านอันนี้ อันนี้น้อยหน่าบ้านของแม่เขา แต่ว่าจอยคิดว่าเขาจะตายแล้ว จอยก็เลยตัดเขา แล้วก็พออยู่ดีใบเขาร่วง แล้วพอจอยตัดแต่งเขาปุ๊บ เขามีกิ่งก้านออกมาขนาดนี้เลย เดี๋ยวให้หมดหน้าฝนนี้เรา เดี๋ยวเราทำการตัดแต่งจิน ป้า อ่ะ ต้นนี้ก็พยายามมีลูก อืม ลูกเล็กๆ
ไหน
อืม ฝ้ายเขียวเกษตรสอง เขียวชะอุ่ม <laughs> เขียวชะอุ่ม มีอะไรจ๊ะ อ๋อ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาดู สิ่งที่ตื่นเต้นที่สุด <laughs> ตื่นเต้น ตามเรามา นี่ อันนี้แม่เขาก็ปลูกเอาไว้ สับปะรด <laughs> เที่ยวมาดูประจำ อันนี้เราก็คุมไว้ ตัวเขาหาย อันนี้สับปะรดภูมิใจมาก อันนี้ของแม่ ธรรมชาติ ไม่ได้ใส่ ปุ๋ย ไม่ได้ใส่บำรุงอะไร คือให้เขาออกมา อ่า ธรรมชาติของเขาเอง เพราะเราไม่ได้เร่งหรือว่าใส่สารอะไรเร่งให้ให้เขามีหัวเนาะ เขาก็เลย หัวเขาก็เลยเล็ก แต่ จะหัวเล็กหัวใหญ่ก็ คือภูมิใจที่เราเห็นต้นไม้แล้วมันมีลูกให้เรากินไง เดี๋ยวประมาณอีก เดี๋ยวจะเที่ยวดูทุกอาทิตย์ <laughs> ว่าเขาจะสุกเมื่อไหร่ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่สุก อืม เดี๋ยวเราซ่อนไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเราต้องหลบหลบ พรางเขาเอาไว้ เหมือน เหมือนจะมองไม่เห็นเนาะ นี่เราก็เอากิ่งไม้มาซ่อนเขาเอาไว้ นี่ค่ะล่า ภูมิใจมาก <laughs> แล้วเราก็ ป้ายต่อ นี่เรา อ๋อ แล้วเราก็ ตัดกอไผ่ กอนี้ไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เอาต้นไม้มาลงอีก ผลไม้มาลงอีก เพื่อการทำพันธุ์ เดี๋ยว Joy จะเอาต้น อ่า ต้นผลไม้มาลงอีก อันนี้ก็ยังไม่มีลูกตัดไปสองรอบแล้ว ต้นมะขามนี้มีอยู่สองต้นนะนี่ พอดีเขา ไม่ออกฝัก เราก็เลยทำการจัดการตัดเขา ตรงนี้ก็เลยโล่ง เดี๋ยวจะหาต้นไม้มาปลูกตรงนี้อีก แล้วก็ มะนาว มะนาวกลุ่มนี้มีในในที่เรามีมะนาวประมาณสักสิบต้นนะ คิดว่าสิบ สิบกว่าต้น พอดี คือเป็นมะนาวที่ดกมากแล้วพอดี <laughs> ปีนี้เราไม่ได้กินเลย เรากิน เรา Joy ได้มาเก็บประมาณสักสิบลูกเอง เพราะว่า โดนขโมย <laughs> คนปลูกไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ปลูกเนาะ Joy ก็ อ่า พอดีมะนาวที่บ้านเรามีอยู่หลายสิบต้น เราก็เลย Joy ก็เลยคิดว่า Joy จะตัดต้นมะนาวที่นี่ทิ้งให้หมดเลย แล้ว Joy จะเอาต้นไม้ที่ Joy ต้องการที่จะทำพันธุ์ Joy ก็จะใช้ อ่าที่ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์คือการขยายพันธุ์ของต้นไม้ของจอยเนาะ เดี๋ยวต้องไปขออนุญาตหม่อมแม่ก่อน <laughs> ว่าเขาจะอนุญาตหรือเปล่า แต่ว่าในใจเราคิดอยู่แล้วว่าเราอยากจะตัดตัดออกให้หมดเลย คือต้นมะนาวนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปขออนุญาต <laughs> ว่าแม่เขาจะยอมหรือเปล่าเนาะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็จบถ้าเกิดจอยมีอะไรดีๆกับสวนการเกษตรอะไรแบบนี้
โอ้
เดี๋ยวจอยจะเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันว่าอ่าจอยจะทำอะไรกับที่ตรงนี้กับกับต้นมะนาวพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจอยจะมาทำวิดีโอให้ดูอีกทีนึงค่ะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอลาไปก่อนเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็อยากให้เพื่อนๆกด subscribe แล้วก็กดติดตามกันเนาะ จะได้ไม่พลาดกับคลิปที่จอยจะทำเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ลาไปก่อน เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ